สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ก็ เช้าวันอาทิตย์นะคะ ก็ แวะเข้ามาทักทายทุกๆคนก่อนที่จะไปทำกิจกรรมประจำ วันของวันนี้นะคะ ก็คือการเรียนออนออนไลน์นะคะ ก็มีความสุขค่ะ สนุกกับการเรียนออนไลน์มากๆเลย แล้วก็ เข้ามาตอบรับพลังงานที่ดีๆ แล้วก็แบ่งปันพลังงานที่ดีๆให้กับทุกคนนะคะ เมื่อกี้ตุ้ยก็ สะสมพลังงานที่ดีๆด้วยการ ฟังธรรมนะคะ แล้วก็ กลับเข้ามาอยู่กับความสงบ มีเวลาทำสมาธิบ้างนะคะ ฟังธรรมนั่งทำสมาธิบ้าง ก็ฟังธรรมครูบาอาจารย์นะคะ ก่อนที่จะมาแบ่งปันพลังงานที่ดีๆที่เราได้สะสมจากการฟังธรรมเมื่อกี้เนี่ยนะคะ ให้กับเพื่อนๆนะคะ ให้กับทุกๆคน ขอให้ทุกๆคนผ่านเรื่องราวผ่านสถานการณ์ต่างๆ ทั้งที่ดีแล้วก็ไม่ดีนะคะ ไปได้ด้วยสติและปัญญาของตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นนี่เป็นสิ่งสำคัญนะคะ ทำไมถึงตุ้ยถึง เอ่อ ต้องหาเวลาฟังธรรมครูบาอาจารย์บ้าง หรือว่าหาเวลาทำสมาธิให้กับตัวปรับมาอยู่กับความสงบนะคะ ก็คือมันเหมือนกับเรามาเติมพลังให้กับตัวเองอะค่ะ การทำสมาธิก็เหมือนการเติมพลังงานที่ดีๆ การตอบรับพลังงานที่ดีๆให้กับตัวเอง พอเรามีพลังงานที่ดีๆ ข้างในแล้วใช่ไหมคะ เราก็พร้อมที่จะแบ่งปันพลังงานที่ดีๆเนี่ยให้กับคนอื่นๆ คนที่เข้ามาฟังคลิปนี้แล้วก็พร้อมที่จะเปิดรับพลังงานที่ดีๆที่ตุ้ยได้แบ่งปันให้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็น เป็นพลังเป็นกำลังกายกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ให้ได้ผ่าน สถานการณ์ต่างๆไปได้ด้วยดีนะคะ ตุ้ยเองตุ้ยก็ หวังว่าพลังงานของตุ้ยพลังงานที่ดีๆของตุ้ยนะคะที่ได้แบ่งปันออกไปเนี่ยจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ แล้วก็ การที่ตุ้ยแบ่งพลังแบ่งแบ่งปันพลังงานที่ดีๆออกไป ในขณะเดียวกันทุกๆคนก็ตอบรับพลังงานที่ดีๆนะคะ แล้วก็ จริงๆก็อยากชวนให้ถ้ามีเวลาเราก็มาสะสมพลังงานที่ดีดีๆของตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าบางที การที่เราจะตอบรับพลังงานที่ดีๆกับข้างนอกจากจักรวาลที่ส่งมาให้หรือว่า มีพลังงานข้างนอกที่แบบ เขาคอยจะส่งส่งมาให้เรา แต่ว่าเราไม่มีกำลังเลยข้างในเราเราไม่มีกำลังพลังงานที่ดีๆที่จะพร้อมที่จะเปิดรับเลยอย่างเงี้ยค่ะ มันก็อาจจะรับสื่อสารเชื่อมต่อกันไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นอะไร มันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องหาเวลามาทำสมาธิมาอยู่กับความสงบกับตัวเองกับข้างในของตัวเองนะคะ เพื่อเราจะเตรียมกายเตรียมใจข้างในตอบรับพลังงานที่ดีๆนะคะ ก็หวังว่า สิ่งที่ตุ้ยได้แบ่งปันได้แชร์นะคะ ก็น่าจะได้ทุกคนก็น่าจะได้รับประโยชน์นะคะ แม้กระทั่งตัวตุ้ยเองตุ้ยก็ได้รับประโยชน์ในการแบ่งปันนั้นด้วยนะคะ ก็วันนี้ต้องไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ